ค่ำเช้าทุกวันฉันเฝ้ามองเมื่อ คร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา
บทที่ 18 สนทนาส่งท้ายปี กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา วันพุธ เดือนอ้าย ขึ้น 13 ค่ำ ปีเถาะ นพศก 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2230 มาจะกล่าวบทไปถึงออกพันวิไลเรืองโรจน์และออกพันโกฏโยชน์ไพรีพ่ายที่มีข่าวลือกันว่าเป็นคู่สวาทกัน ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริง โดยมีภริยาของฝ่ายไทยเป็นพยานในเช้ามืดของวันนั้น คุณพี่ หญิงสาวเปิดประตูหอนอนเข้ามาเห็นพันวิไลและสามีของหล่อนนอนอยู่ด้วยกันในสภาพเปลือยกายบนที่นอน แม่พิมพ์ ฟังพี่ก่อนนะ ชายไทยยกมือปราม หล่อนกลับเหยียดปากเป็นเส้นตรง
ข้ารู้ตั้งนานแล้ว เพราะวิไลชอบมาที่เรือนเราดึกๆดื่นๆจักมีเหตุอันใดได้อีกเล่า
แม่พิมพ์ ข้าขอร้องนะ ชายวิลาศว่า อย่าได้แพร่งพรายเรื่องนี้ให้ผู้ใดรู้เลย มันจะขายขี้หน้ายิ่ง
ก็ปล่อยให้มันเป็นข่าวลือไปนั่นแหละ
หล่อนตอบอย่างเรียบเฉย
ข้าหรือพวกท่านก็ตอบอ้ายอีพวกนั้นไปว่า ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่จริง เท่านั้นก็จบ จบ จบ
แต่ถึงอย่างไรเสีย เรื่องนี้มันก็อุบไว้ไม่อยู่ดอกนะแม่ พันโกฏโยชน์กล่าว
จะห่วงอันใดล่ะเจ้าคะ
หล่อนว่าพลางปิดประตูลงกลอนแล้วเปลื้องผ้าออก
ในเมื่อข้าก็อยากมีส่วนร่วมเช่นกัน
หญิงสาวแสยะยิ้มกริ่มก่อนจะเข้าไปร่วมวงบันเทิงนี้อีกคน ต่อมา พันวิไลเดินแต่งกายเต็มยศออกมาจากเรือนของพันโกฏโยชน์ไพรีพ่าย โดยเจ้าเรือนและภรรยาออกมาส่งถึงท่าน้ำ นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นต่างพากันซุบซิบนินทาถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าชายหญิงทั้งสามต่างออกมาแก้ข่าวกันชุลมุน รวมไปถึงเมื่อคราที่วิลเลียมหรือวิไลกำลังนั่งดื่มกับเกลอในวงเหล้านานาชาติของเขาในช่วงกลางวันวันเดียวกัน ข้าได้ยินพวกชาวบ้านร้านตลาดเขาว่ากันว่า เมื่อเช้าเห็นอเจ้าเดินออกมาจากเรือนของออกพันโกฏโยชน์ไพรีพ่ายอีกแล้วนะ โชติเปิดประเด็น ชายอังกฤษโบกมือปัด ไม่มีกระไรดอก ข้าแวะไปเยี่ยมพ่อเพิ่มกับแม่พิมพ์มาเฉยๆ แต่มันมืดมากแล้ว ข้าเลยขอนอนค้างด้วย พลางยกจอกเหล้าดื่ม จริงหรือขอรับ ฟ้าลั่นถามด้วยสีหน้ากวนประสาท มิใช่ว่าออฟ้า ชูขัด มันเสียมารยาทหนาไปถามไถ่ผู้ใหญ่เช่นนั้นได้อย่างไร วิไลเห็นด้วยกับคำของเด็กหนุ่ม ถูกของพ่อชูมัน อย่าเลยเถิดให้มันมากนักเลย ข้าก็บอกพวกเอ็งหลายหนแล้วนะว่าข้ากับพ่อเพิ่มน่ะไม่มีอะไรกันจริงๆ ทุกคนในวงต่างก็คล้อยตามการแก้ตัวของเขา แม้ในใจต่างก็รู้แน่ชัดอยู่แล้วว่าสองคนนั้นเล่นสวาทกันจริง หากไม่ต้องการแพร่งพรายให้เป็นเรื่องใหญ่ก็เท่านั้น เพราะพวกเขาทั้งกลุ่มเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมานาน ทั้งนายห้างชาวและกัปตันชาร์คที่ตายไปแล้วเองก็เคยเป็นสมาชิกในวงเหล้านานาชาติวงนี้เช่นกัน ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย ว่าคุณดูมิเอลก็อยู่ในวงเหล้าเดียวกับพ่อของชองด้วย มิน่าล่ะ ถึงดูเป็นห่วงเป็นใยพวกเราตอนที่ไปที่บ้านหลังนั้นมากเลย ฟิลิปกล่าวกับเด็กหนุ่มที่ศาลาไม้ในอาณาเขตของบ้านวิชาเยน ขอรับ แต่พวกเด็กๆอย่างพี่นนท์ดิฉัน หรือออฟ้าลั่นไม่ค่อยสนิทเท่าพวกผู้ใหญ่เท่าใด เพราะมาร่วมวงเข้าทีหลัง เพิ่งมารู้จักเธอก็ตอนใกล้จากไปยังเมืองฝรั่งหาพวกท่านนี่แหละขอรับ มารีลุยส์เกาคางถาม
แล้วข่าวลือนั่นน่ะ ยังไม่มีใครรู้นอกจากพวกในวงใช่ไหม
ขอรับ ชูเวลตอบสั้นๆ แต่ก็แอบมีสาบสวาทจางๆ เมื่อทั้งคู่มานั่งดื่มด้วยกันนะขอรับ
กลิ่นจางๆเหรอ
ลุยซ่าหุบคำไม่อยู่
เขาไปดมมาตอนไหนละนั่นน่ะ
มาดามลองสังเกตท่าทางสองคนนั้นดีๆสิขอรับ ลางหนก็โอบไหล่กัน ลางหนก็รินเหล้าป้อนกับให้กัน หากมิเป็นคู่สวาทกันแล้วจักเป็นอย่างไรได้อีกเล่า โธ่ชอง คิดมากไปได้ สองคนนั้นก็คงจะเป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆ ที่ฝรั่งเศสนะ ผู้ชายโอบไหล่กันป้อนขนมป้อนเครื่องดื่มให้กันมีถมเถไป ใช่ว่าจะต้องมีอะไรกันแบบท่านเมอร์ซิเออร์กับอัศวินลอเรนหรือคุณเอฟเฟียสเมื่อไหร่ นายลิเมปรารภ แต่สำหรับสยามเราถือมากขอรับ ยิ่งทำเช่นนั้นแล้ว ข่าวลือก็จะเริ่มเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ มันจักมีผลถึงหน้าที่การงานเลยนะขอรับ อย่างพวกนักเทศขันทีในเขตพระราชฐานชั้นใน ชายใดที่บุกเข้ามาเล่นสวาทกับคนเหล่านั้น ถึงกับต้องโทษประหารเทียวนะขอรับ มารีลุยส์ว่า
ก็ไม่แปลกนี่ ดันบุกเข้าไปโดยพลการ แถมเป็นเขตพระราชฐานด้วย ถ้าเป็นที่แวร์ซายนะ ใครจะเข้านอกออกในก็ต้องกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตก่อน เวลาแวะมาเข้าเฝ้าหรือถวายบังคมกษัตริย์ หรือมาดามเดอมังตนงที่ตำหนักชั้นบน เราก็ต้องขออนุญาตทั้งนั้นน่ะ
แต่ของที่นี่เป็นเขตหวงห้ามสำหรับสตรีแลบุรุษที่ตอนแล้วเท่านั้นขอรับ นอกจากองค์ขุนหลวงแล้วก็มิมีชายใดล่วงล้ำเข้าไปได้ เพราะพวกโขลนหรือทหารหญิงที่เฝ้ายามหน้าตำหนักจักเคร่งครัดมากนะขอรับ ชูเวาตอบด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่น นายหน้าหวานเริ่มอ่อนใจ คนที่นี่เรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดตำหนักพระสนมหรือเจ้าจอมยังห้ามผู้ชายเข้าไปยกเว้นกษัตริย์ แล้วอย่างนี้เคยมีคนแอบไปเล่นชู้กับพระสนมข้างในบ้างไหม ชูตอบตรงๆตามความเข้าใจของตน นึกไม่ออกขอรับ ดิฉันยังเด็กนัก จึงไม่รู้ความอันใดมากเกี่ยวกับเรื่องภายใน พวกผู้ใหญ่ท่านยังว่าเลยขอรับ กงการของผู้ใหญ่ เด็กอย่าริไปสู่รู้มิเข้าเรื่อง และยิ่งเป็นกงการของเบื้องบนแล้ว ยิ่งมิเป็นอันสมควรนัก อ็องตวนและอาเธอร์ที่เดินผ่านมาพอดี จึงเข้าร่วมวงสนทนา คุยอะไรกันน่ะ น่าเครียดเชียว ก่อเรื่องอะไรไว้อีกเหรอ แฝดน้องถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาอีกตามเคย ฟิลิปถอนหายใจครู่หนึ่งก่อนจะหันไปบอก เฮ้ย อ็องตวน ฝากบอกน้องชายนายด้วยนะ ว่าน้องสาวนายไม่ได้ไปก่อเรื่องอะไรแล้ว แค่พูดถึงเรื่องซุบซิบกันในหมู่ชาวสยามเฉยๆ ซุบซิบเหรอ แฝดพี่ตาลุกวาว ฉันอยากฟังบ้างอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พร้อมลากแขนน้องชายมานั่งในศาลาไม้เป็นเพื่อน ลุยซ่าจึงเล่าเรื่องของพันวิไลเรืองโรจน์และพันโกฏโยชน์ไพรีพ่ายที่หลายคนลือกันว่าทั้งคู่มีอะไรกัน หรือที่คนสยามเรียกกันว่าเล่นสวาทให้พี่ชายทั้งสองฟังตั้งแต่แรกที่ทั้งสามคุยกัน พี่ก็ได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน แต่ฟังมาจากหนึ่งในพวกทหารอาสาของอังกฤษมาอีกที คงจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเน่ะ ชูเวาว่า ก็แหงสิขอรับ พันวิไลท่านเป็นทหารอังกฤษ แต่แปรพักมารับราชการให้กับฝั่งไทย ช่วงที่เขารบกันที่มะริด ฟองซัวพอจะนึกออก อ๋อ ที่คุณบริกาไปช่วยรบกับทางนั้นสินะ มัทธิวเพื่อนฉันบอกว่าหลังแกรบจนชนะ แกก็ได้พระราชทานตำแหน่งให้เป็นผู้ว่ารับราชการอยู่ที่นั่น และเขาก็ต้องไปช่วยงานตามเคยนั่นแหละ เด็กหนุ่มถามกลับ เอ แล้วคุณดีอองไม่ได้เป็นเลขาให้คุณวังซองแล้ว คุณดีอองทำงานให้ผู้ใดหรือขอรับ ก็คนของในกองสตังนะสิ จะมีใคร เราสองคนถูกในนั่นกดเสียจนตัวจะแบนอยู่แล้ว งานการไม่เคยทำหรอก โยนมาให้พวกเสมียนทำให้ตลอด นี่นะชอง ฉันจะบอกให้ เขาพูดพลางเท้าข้อศอกบนเสาไม้มือกุมท้ายทอย ฉันกับคุณวังซองเนี่ยนะ คิดอยู่หลายทีแล้วว่าอยากจะลาออกให้รู้แล้วรู้รอด อ็องตวนหันมาว่า แล้วทำไมนายไม่ขอลาออกล่ะ พูดโง่โง่ แฝดน้องหันไปตอบกลับ ขอได้ที่ไหนเล่า ขืนในกองสตังรู้เข้า เราก็แย่นะสิ ถามโง่โง่ ชูหันไปถามลุยซ่า สองคนนี้เธอเป็นเยี่ยงนี้อยู่แล้วหรือขอรับมาดาม
จ้ะ เรื่องธรรมดา ฝาแฝดกันตีกันสนุกดีจ้ะ
แม่ส้มซ่าประชดพี่ชายทั้งสอง ในหน้าหวานเสนอ แต่น้องชายของคุณอาพอลเขาก็ทำเหมืองแร่อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าหากว่าอยากลาออกก็ลองไปคุยกับแกดูได้ เผื่อแกอาจจะช่วยคุณ เพราะผมได้ยินมาว่าคนที่นี่ไม่ค่อยชอบคุณกองสตังนั่นสักเท่าไหร่ เฮ้อ อย่าว่าแต่คนสยามเลย ผมก็ไม่ชอบ อาเธอร์ลั่น ถือตัว ยิง โอหัง คิดว่ากษัตริย์สยามทรงถือหางแล้วจะทำอะไรก็ได้ ขนาดคุณฟอร์บังที่พระองค์โปรดนักโปรดหนาเนี่ยนะ เขายังคิดแผนชั่วเฉดหัวได้ลงคอ คุณฟอร์บังก็เลยต้องลาออกจากที่นี่ไปเสียเอง ล่าสุดนะ ได้ข่าวมาจากเพื่อนฉันสมัยตอนที่ทำงานด้วยกันที่บางกอกนะเพื่อนฉันเขาบอกว่าเขากับคุณฟอร์บังเนี่ยอยู่ที่ฝั่งโคโรมันเดลแล้ว แล้วก็คุณเซเบเรทูตที่มากับพวกนายเนี่ยก็ได้ไปเจอเขาที่นั่น และได้พูดคุยกันถึงเรื่องพิธีถวายพระราชสารของคุณลาลูแบร์เมื่อ2 เดือนที่แล้ว แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเลย แฝดพี่รีบเบรกน้องชาย เดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเลยพอเลย ซุบซิบเรื่องการเมืองมากพอและฉันปวดหัว นี่ไหนๆตั้งวงสนทนากันแล้วนะ เรามาพูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆกันบ้างดีกว่า เรื่องนี้ต้องขยายโดยเอเดนอองตวนดิอง พวกนายจำอูโก้เด็กนักเรียนรุ่นน้องฉันได้หรือเปล่า ลุยซ่าตอบ
จำได้ค่ะ ก็เด็กที่คอยพยุงฉันตอนที่ฉันจะคลอดไง
นั่นแหละยายตัวน้อย ฉันได้ยินกับปากเขาเลยนะ ว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงที่นี่ ฟิลิปยิ้มแย่ๆ แล้วมันทำไมหรอ ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นเด็กในอุปการะของเมียคุณกองซังน่ะสิ โครงหน้าอะไรเหมือนพวกเราเปียบเลย แค่ผิวคล้ำกว่านิดหน่อย คงจะเป็นลูกครึ่งคนผิวขาวกับสยามละมั้งนะ อาเธอร์ถามพี่ชาย แล้วมันสำคัญตรงไหนไม่ทราบ เอ้า ก็สองคนนี้เจอกันโดยบังเอิญทุกครั้งเลยนะสิ1 2 3ชนกัน1 2 3ชนกัน หมอนั่นก็ชอบมาปรึกษาฉันตลอดเลยนะ ว่าจะทำยังไงดี หลงรักเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ฉันก็บอกเขาไปว่าตราบใดนะ ที่เขาเรียนจบมาแล้วไม่ออกบวชเป็นบาทหลวงนะ ก็ให้พยายามจีบหลอนดู บุรุษตอบ มารีหลุยเสนอ
บางทีไปคุยกับคุณหญิงตองกิมาตรงๆก็ได้นะคะ ว่าแอบชอบ หรือไม่ก็รุกเลยค่ะ ขอมั่นเธอซะเลย ไม่ดีเหรอคะ
นายจอมนินทานึกขึ้นได้ เออใช่ ยีตัวน้อยเธอฉลาดมาก มีอยู่วันหนึ่งนะ เราสองคนเคยไปเจอกับคุณหญิงตองกิมาที่เธอพูดถึงโดยบังเอิญด้วยล่ะ แถมได้เจอหญิงที่หมอนั่นแอบชอบด้วย ท่านเล่าละเอียดเลยนะ ว่าผู้หญิงคนนี้ไปไงมาไง ถึงได้รู้ว่าเป็นลูกครึ่งสยามกับโปรตุเกสน่ะ แล้วก็นับถือคาทอลิกเหมือนพวกเรา แต่แปลกตรงที่เป็นภรรยาคุณกองสตังแท้ๆนะ แต่นิสัยคุณหญิงแกเนี่ยคนละขั้วกับสามีเขาเลย ดูใจดี นุ่มนิ่ม น่ารัก ก็ไม่แปลกใจอะนะ ว่าทำไมคุณกองสตังถึงขอแต่งงาน เอ๊ะ จะว่าไป หรือหล่อนจะเป็น ผู้หญิงในอุดมคติ
ผู้หญิงในอุดมคติ
ของใครหลายๆคน
ของใครหลายๆคน
ฝาแฝดดิอองกล่าวพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย พ่อชูกล่าว จากว่าไปที่สยามก็มีคำเรียกหญิงลักษณะนี้เช่นกันนะขอรับ จริงเหรอ ฟิลิปถาม ขอรับ เราเรียกว่าเบญจกัลยาณี เป็นคำภาษาบาลีหรือภาษามคธ แปลว่าหญิงที่มีสมบัติเด่น5ประการ ผมงาม เหงือกงาม ฟันงาม ผิวงาม แลวัยงามขอรับ ซึ่งคุณหญิงวิชาเยนท่านก็มีคุณสมบัติเหล่านั้นเช่นกัน เด็กหนุ่มอธิบาย สงสัยว่าเด็กสาวคนนั้นก็คงจะมีลักษณะแบบนั้นนะชอง แต่เธอดูอายๆเจียมเจียมนิ่มๆ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนคุณหญิงตองกิมาสักเท่าไหร่เลย ชายผู้มีแผลเป็นออกความเห็น หญิงสยามทั่วๆไปก็เป็นเยี่ยงนี้แหละขอรับ ถึงจะเรียกว่าเป็นหญิงงาม กิริยาวาจาดี ชายใดก็รัก ชายใดก็หลง ชายเชื้อสายโปรตุเกสกล่าวจบ จึงส่งยิ้มอ่อนๆที่น่าเอ็นดู มีแค่นี้ใช่ไหมที่นายจะเมาอ่ะ ฟิลิปถามเพื่อนสนิท ไม่ไม่ไม่ยังมีอีก ยังมีอีก ยังไม่จบนั่งก่อน คือเงี้เขาว่าที่นี่นะ นอกจากจะมีบาร์เหมือนบ้านเราแล้ว ยังมีสถานบันเทิงด้วยนะ ถ้านายรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร อองตวนตอบและยักคิ้ว ทำหน้าทำตากรุ้มกริม รู้ นายละวัวตอบ มีคนเล่าให้คุณท่านกับคุณลาลูแบร์ฟังแล้ว ว่ามีขุนนางสยามคนหนึ่ง ชื่อออกยามีน แกเป็นขุนนางแถมเปิดสถานบันเทิงด้วย น่าจะอยู่ใกล้ๆกับคลองขุนอะไรสักอย่าง ขุนอะไรนะชอง คลองขุนละครชัยขอรับ แถบนั้นน่ะดงสถานบันเทิงอย่างที่คุณอองตวนว่าเลยล่ะขอรับ และท่านออกยามีน เธอก็เป็นเจ้าของสถานบันเทิงรายใหญ่ท่านหนึ่ง อฟ้าลั่นเกลอดิฉันก็เคยไปมาแล้วขอรับ และถูกเมียจับได้ด้วย เมียเธอชื่อแม่ฝ้าย ก็อายุห่างกับอฟ้าลั่นไม่กี่ปีเท่านั้น และเป็นเบญจกัลยาณีเช่นกัน แม่ตัวน้อยนึกขึ้นได้จึงถาม
พูดถึงสถานบันเทิง ชองจ๊ะ อีหนูแปลว่าอะไรเหรอ เห็นพวกคุณหญิงคุณนายเขาพูดกันบ่อยๆเวลาแซวสามีน่ะ
ชูเอาตาถลนตกใจกับคำถาม มาดามอยากรู้จริงๆหรือขอรับ
จ้า ก็เห็นพูดกันมั่วอีหนูมั่วอีหนู แม่ของชองเอ่ยภริยาท่านทูตคนที่สองเอ่ยคู่มั่นท่านทูตคนที่สามเอ่ยฉันก็เลยอยากรู้ว่ามันหมายถึงอะไรน่ะไอ้มั่วอีหนูเนี่ย
พี่ชายคนที่สามตอบแทน ก็พวกผู้หญิงหากินไงเล่า ขวา
วะ
สองสามีภรรยาลั่นพร้อมกัน จริง อีเนี่ยเป็นคำนำหน้าผู้หญิงสยาม ส่วนหนูเนี่ยใช้แทนตัวผู้ที่อายุน้อยกว่า เวลาพ่อชูหรือชองของพวกเธอเนี่ยเรียกตัวเองตอนพูดกับพ่อแม่ไง อีหนูเนี่ยก็คือคำที่พวกขุนนางสยามชั้นผู้ใหญ่นะใช้เรียกแทนตัวผู้หญิงพวกนั้น ตอนที่จะใช้บริการพวกหลอน ซึ้งไหม อาเธอร์อธิบายเกมแขวะ อองตวนเกาคางว่า ดูไปก็ไม่ต่างอะไรกับที่ฝรั่งเศสนะ แล้วที่สยามเนี่ยมีคุณแม่ของสาวๆพวกนั้นไหมล่ะ ชูตอบ มีขอรับ เขาว่าแม่เล้าเป็นหญิงที่คอยดูแลพวกหล่อนนั้น เฮ้ย ทำไมรู้เยอะจัง ชอง เธอรู้มาจากไหนเนี่ย ฟิลิปถามแกมแซว แม่ดิฉันสอนมาขอรับ เพลาเดินตลาดเห็นหญิงวัยกลางคนนำเด็กสาวประมาณ 3-4 คน เดินทัดดอกไม้บ้าง แต่งตัวฉูดฉาดบ้าง แม่ดิฉันก็บอกว่าหญิงพวกนั้นแหละขอรับ คืออีหนู และหญิงที่เดินนำหน้านั่นก็คือแม่เล้าขอรับ เด็กลูกครึ่งโปรตุเกสอธิบาย มารีลุยส์ว่า
<laughs> ฉันก็นึกว่าชองจะเป็นคนแบบนั้นซะอีกนะเนี่ย เหมือนสามีฉันไม่มีผิดเลย เที่ยวบาร์เที่ยวสนามม้า แต่ไม่เที่ยวอีหนู เหมือนผู้ชายบางคนแถวๆนี้เนาะ
หล่อนเน้นไปที่ศัพท์ภาษาสยามที่เพิ่งได้เรียนรู้มาหมาดๆนายจอมทะเล้นสำลักน้ำลายตัวเองก่อนจะตอบว่า โธ่พี่อะนะ แค่เด็กพวกนั้นเห็นแผลเป็นนี่มันก็กลัวกันละ ก็เลยไม่มีอีหนูคนไหนอยากบำเรอฉันสักคน ต้องให้เงินเป็นก้อนกว่าจะใจอ่อน แฝดน้องค้อนขวับ นายเอาเงินพวกนั้นไปเที่ยวราตรีหมดเลยเหรอ แล้วนายเอาเวลาไหนเรียนล่ะ ซอบอนเคร่งศาสนามากนะ อองตวนหัวเราะในลำคอพลางจับชายผมปลอมเล่น มันก็ต้องตอแหลกันหน่อย เหมือนทาทุฟไง เบื้องหน้าทำทีเป็นนักบุญ ใจบุญสุนทานอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เบื้องหลังฉากกลับกลายเป็นโจรจะไปยึดบ้านเขา แถมจะเอาเจ้าของบ้านเข้าคุก ยัดคดีกบฏให้อีก สุดท้ายเป็นไง คดีพลิกโดนจับซะเอง เพราะโดนหมายหัวมาตั้งนานแล้ว ชายหนุ่มหัวเราะร่า <laughs> น่าขันเนอะ สังคมเราสมัยนี้มันมีคนแบบนี้อยู่ตั้งครึ่งค่อนโลกนะ หลอกเราตายใจสุดท้ายโดนหักหลัง ฉันว่าที่นี่ก็น่าจะมีนะชอง เด็กหนุ่มอมยิ้ม แน่อยู่แล้วขอรับ มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ทุกคน พวกหน้าไหว้หลังหลอก ตีสองหน้ามีถมเถไป มิว่าจะสยามหรือฝรั่งเศสหรือที่ไหนๆ แต่เอาเข้าจริงๆ อองตวนก็เรียนเก่งนะ นายลิเมกล่าว แถมตั้งใจมากด้วยเวลาพระอาจารย์สอน เวลาอยู่นอกรั้วโรงเรียนก็คงเหมือนได้ปลดปล่อยน่ะ ไม่ใช่มานั่งหงอยเหงาเศร้าสร้อยอยู่บ้านแบบฉันสักหน่อย นานๆคุณอาวังซองจะโผล่มารับไปเที่ยวหนนึงเอง แล้วพอมีอเล็กซองเดอร์กับอังเดรเพิ่มเข้ามา นายก็เริ่มสังคมคนมากขึ้นนี่ ไปบาร์ร้านกาแฟสนามม้าโรงละคร โอ้ย มีความทรงจำเยอะแยะเลยนะ ที่เราเคยทำด้วยกันมา ว่าแล้วนายขี้เมาก็เท้าครางครุ่นคิด คิดถึงฝรั่งเศสจังเลยเนาะ นี่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับเมื่อไหร่ รายงานอะไรก็ใกล้เสร็จแล้ว ไม่กี่วันก็จะคริสต์มาสแล้วด้วย อองตวนปรารภ นั่นสิ แล้วก็ไม่รู้ว่าคำอธิษฐานในวันลอยโคมของฉันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ ถ้าจริงกลับไปถึงฝรั่งเศสนะ ฉันจะดูแลอย่างดีเลย ฟิลิปคล้อยตาม อาเธอร์แสยะยิ้ม ผมว่าผมรู้นะ ว่าคุณอธิษฐานอะไรเอาไว้อะขณะที่แม่ตัวแสบที่ยังคงไม่รู้เรื่อง จึงหันไปถามสามีทันใด
ยังไงคะฟิลิป คุณขออะไรในวันลอยโคมวันนั้น บอกมา
หล่อนตวาดในประโยคสุดท้าย ได้ได้ได้มาดามผมบอกให้ก็ได้ คือผมอยากให้เรามีลูกอีกสักคนสองคนก็ดีนะสิ ได้ยินดังนั้น แม่ตัวน้อยก็ตบไหล่สามีดังแปะ
โถเอ้ย แค่นี้เองอะจริงๆ ฉันก็มีเรื่องที่จะเมาส์กับทุกคนเหมือนกัน แต่ไม่พูดดีกว่า ค่อยคุยวันหลังแล้วกันนะคะ
ลุยซ่ากล่าวจบจึงยักคิ้วข้างหนึ่ง จบเรื่องเมาส์แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า โดยเอเดนอองตวนดิอง และ จบมัชชิมองค์ โปรดติดตามรับชมและรับฟัง รักและคิดถึง ปัดฉิมองค์ จิตสัมพันธ์ก่อนจากกันไกล ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 22:15 น.